อุ้ยมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเรียกช่างมาล้างแอร์เนี่ยล้างที่ออฟฟิศแล้วจะมาล้างที่ห้องด้วยเราอะล้างบ้างหรือเปล่า
อุ้ยล้างหน้าแปรงฟันแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงล้างแอร์ล้างบ้างหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
สำคัญนะทุกบ้านที่มีแอร์ต้องล้างช่างมาพอดีเดี๋ยวถามช่างเลยเดี๋ยวช่างก็อยู่ช่างคะ
การล้างแอร์จะช่วยให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม แล้วก็ช่วยประหยัดไฟได้ด้วย เพราะว่าการที่ฝุ่นเกาะโพรงกระรอกมันเยอะๆ มันจะทำให้มอเตอร์เนี่ยหนักขึ้น ก็จะกินไฟมากขึ้น คอยล์ร้อนที่สกปรกก็จะระบายความร้อนได้ไม่ดี คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานหนักขึ้น มันก็จะกินไฟครับ แล้วก็เย็นช้าด้วยฮะ
ก็คือถ้าล้างแอร์จะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นการทำงานของมันก็จะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วอย่างนี้มันต้องล้างกี่ครั้งคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฟิลเตอร์อันนี้ลูกค้าสามารถถอดล้างเองได้นะครับ 2 อาทิตย์ 1 ครั้ง ก็จะช่วยลดฝุ่นที่จะเข้าไปเกาะข้างในครับ แล้วก็ 6 เดือนถึง 1 ปีก็เรียกช่างมาล้าง
อ้าวยังไม่ไปอีกเหรอ
โอ้ยยังสิ
ทำไมอะ
สรุปแล้วมันคือยังไงเนี่ย
แอร์เหรอ
ใช่
เอาง่ายๆละกันการล้างแอร์นั้นเป็นสิ่งที่ทุกบ้านจำเป็นต้องทำนอกจากจะทำให้แอร์เราสะอาดแล้วไม่มีสิ่งอุดตันแล้วนั้นยังทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของแอร์นั้นยาวนานมากยิ่งขึ้นอย่าลืมไปล้างแอร์ทุกๆ6 เดือนกันด้วยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบาย